ท่ามกลางคำถามของสังคมถึงกระบวนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ยังจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างมาจนถึงวันนี้รวมถึงดัชนีภาพลักษณ์การทุจริตปีล่าสุดซึ่งไทยถดถอยลงมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก จาก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ประเทศในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาไทยถูกจับตามองมากขึ้นในฐานะพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเงินเทาและทุนข้ามชาติที่อาจเชื่อมโยงกับโครงสร้างอำนาจทางการเมือง พื้นที่หลายจังหวัดในไทยกำลังปรากฏเงื่อนไขบางประการที่เอื้อต่อการฟอกเงินของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาค เมื่อปีที่ผ่านมารายงาน Inflection Point สองพันยี่สิบห้า ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุถึงพฤติการของรัฐบาลบางประเทศที่อาจเพิกเฉยหรือเอื้ออำนวยต่อขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะขบวนการหลอกลวงออนไลน์ส่งผลให้ความหนาแน่นของอาชญากรรมลักษณะดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญและด้วยความใกล้ชิดของฐานปฏิบัติการเหล่านี้กับแนวชายแดนไทยจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เงินผิดกฎหมายหรือเงินเทามูลค่ามหาศาลจะหมุนเวียนเข้าสู่ไทย รายงานวิจัยด้วยงบประมาณของกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพเมื่อปีที่แล้วมุ่งศึกษาปรากฏการณ์การอำพรางทรัพย์สินที่ได้จากการฉ้อโกงออนไลน์ผ่านกระบวนการฟอกเงินขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในไทยด้วยการลงพื้นที่สำรวจการฟอกเงินของเหล่าองค์กรดังกล่าวในพื้นที่สำคัญและการสัมภาษณ์เชิงลึกจากแหล่งข้อมูลภาครัฐและภาคเอกชนพบว่าในมุมของภาคเอกชนกิจกรรมที่อาจเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการฟอกเงินจะแฝงตัวอยู่ในธุรกิจหรือการทำธุรกรรมที่ดูเหมือนปกติผ่านการเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินการหมุนเวียนทางการเงินหรือการเปิดธุรกิจที่มีกระแสหมุนเวียนจำนวนมากมาบังหน้า การวิจัยยังคงจัดอันดับพื้นที่เสี่ยงต่อการฟอกเงินในไทยพิจารณาจากปัจจัยอย่างโครงสร้างพื้นฐานทรัพย์สินที่เอื้อต่อการซื้อเพื่อฟอกเงินบริการที่อำนวยความสะดวกสถาบันการเงินและการแลกเงินดิจิทัลเครือข่ายทุนต่างชาติและความเข้มแข็งของกระบวนการยุติธรรมอันดับหนึ่งคือภาคตะวันออกโดยเฉพาะพัทยาชลบุรีเมืองท่องเที่ยวการลงทุนครบวงจรธุรกิจบังหน้าหลากหลายเครือข่ายต่างชาติหนาแน่นและภาพลักษณ์ท่องเที่ยวทำให้การตรวจสอบทำได้ยากอันดับสองคือกรุงเทพและปริมณฑลมีโครงสร้างพื้นฐานการเงินและบริการที่ครบถ้วนสามารถทำธุรกิจควบคู่กับการฟอกเงินแต่ต้องเผชิญการตรวจสอบที่เข้มข้นจากภาครัฐและประชาสังคมอันดับสามคือเชียงใหม่ใกล้ชายแดนและเส้นทางยาเสพติดมีทุนสีเทาและนอมินีในอสังหาริมทรัพย์และโรงแรมเชื่อมโยงกับช่องโหว่ด้านวีซ่าและการทุจริตอันดับสี่คือเชียงรายและชายแดนเหนือติดสามเหลี่ยมทองคำซึ่งเป็นพื้นที่อาชญากรรมหนาแน่นและเส้นทางค้ายาตลอดประวัติศาสตร์มีโครงสร้างเศรษฐกิจที่หลากหลายปัจจัยวัฒนธรรมช่องโหว่รัฐและทุนต่างชาติที่อย่างรากลึกนอกจากนี้ยังมีพื้นที่อื่นๆที่มีความเสี่ยงสูงอีกจำนวนมาก ผู้จัดทำรายงานดังกล่าวมองปรากฏการณ์นี้
คือเราต้องตั้งคำถามย้อนกลับมาที่ตัวเองก่อนนะครับว่าทำไมพื้นที่ไอ้ที่ผมบอกเนี่ยภาคตะวันออกมันเหมาะหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้เคียงกับ พื้นที่ซึ่งเป็นจุดที่อาชญากรมารวมกันนะครับมีขนาดใหญ่ที่สุดลำดับต้นๆในโลกก็คือประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยคำถามคือเมื่อชายแดนของเราเนี่ยติดกับเพื่อนบ้านกว้างขวางขนาดนี้นะครับการลักลอบข้ามแดนเนี่ยเออมันเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถควบคุมได้หรือไม่กับสองคือเอ๊ะเรารู้ไหมว่าพื้นที่เรานะครับภาคตะวันออกเนี่ยที่มันชิดอ่ะมันเหมาะที่เขาจะเคลื่อนย้ายทรัพย์สินเข้ามานะครับในพื้นที่หรือว่าในกลุ่มทรัพย์สินที่เขาหมายตานะครับที่ที่เขาหมายตาส่วนมากเป็นที่ปิดล้อมปิดลับเช่นเป็นหมู่บ้านที่คนทั่วไปเข้าไปดูเข้าไปตรวจไม่ได้เจ้าหน้าที่กว่าจะเข้าไปเข้ายากถูกส่งสัญญาณเขาหนีซะก่อนหรือเคลื่อนย้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าในภาคตะวันออกมีสิ่งที่น่ากังวลกว่าคือซื้อพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นเหมือนกลุ่มโรงงานชุดโรงงานแล้วก็เป็นอาคารโกดังโน่นนี่นั่นอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้
นักวิจัยยังชี้ถึงช่องโหว่สำคัญบางประการ คือการแก้ปัญหาฟอกเงินที่ไม่ครบวงจร รวมถึงการใช้เม็ดเงินแทรกซึมเข้าสู่วงการเมืองและระบบราชการ ส่งผลให้องค์กรอาชญากรรมสามารถกัดกินระบบรัฐอย่างกว้างขวาง สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน